ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พิกัดอยู่ที่สูงเนินค่ะ เนื้อที่กว้างๆนะคะ หนึ่งไร่สามตารางวา บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้หลายคันเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ ทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ ภายนั้นภายในนั้นนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเรียบหรูเลยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการเข้าพักอาศัยเลยนะคะ ยังมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ แถมฟรี ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ มุ้งลวด เหล็กดัดสแตนเลส และผ้าม่านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พร้อมที่ดินราคา สามล้านสองแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมกันได้นะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ ในกรณีที่นัดดูบ้านนะคะ สามารถนัดดูได้นะคะ แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะทุกท่านก่อนเข้ารับชมพื้นที่จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ